พลังอุลตร้าแมนเอาละครับผมครับวันนี้พิเศษครับ X Series นะครับบอกว่าคันนี้พิเศษแค่ไหนครับมาฟังกันจากปากพี่ปีบงหน่อยว่าคันนี้ในโปรโมชั่นอะไรบ้างรถทำไมสวยขนาดนี้ครับชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันล้อแม็กยางครบแต่งครบชุดไม่ต้องแต่งเพิ่มครับแบบนี้คือจบที่เดียวสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โหพี่ปียพงษ์ใช่ไหมครับผมพี่โชว์พลังอุลตร้าแมนหน่อยพลังอุลตร้าแมนอ่านะครับผมนี่พลังอุลตร้าแมนอนุมัติเลยพี่คันนี้
ครับ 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 <laughs> ไปครับ
กี่วันครับ
สองวันติดเสาร์อาทิตย์เฉย
สอง อ๋อเป็นไงพี่คันนี้ชอบไหมครับ
ชอบครับ
X Series เนอะ
ครับผม
คันนี้ได้ใช้เงินดาวน์ไหมครับพี่
ไม่ครับ
ไม่ใช้เงินดาวน์ใช้อะไรครับผมวันนี้
ใช้แบงค์สิบแรก
แบงค์สิบจบเลยก็คืออนุมัติเลยนะครับคือพี่ได้จ่ายประกันโปรหนึ่งไหมคันนี้ไม่ได้จ่าย
ครับ ครับ ไม่ บริษัทจ่ายให้
โอ้โหไม่ได้ใช้เงินไม่ได้บาทเดียวออก X Series ได้เลย
ครับผม ครับ
มีอะไรแนะนำแฟนเพจสยามโต้ไหมครับผม
ถ้าใครอยากได้รถแนะนำมาสามเหลี่ยมออโต้ได้เลยครับง่ายบริการดีครับ
โอ้ ขอบคุณมากครับ
ครับผมครับครับผม
ทีมงานแบงค์สายแลโต้ครับส่งมาอีกคันหนึ่งครับ X Series ครับปี สองพันสิบห้า นะผ่อนแค่หลักพันครับพี่ประหยัดไปถึงสองแสนบาทครับติดต่อที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า สอง หก ศูนย์ สาม สี่ ครับผมแบงค์หัวหน้าฝ่ายขายครับที่แอด ซี ดี ซี นะผมสวัสดีครับ